รอบที่แล้วเนี่ยแทบจะเป็นแบบ challenge แบบ <laughs> ทั้ง part เลยนะฮะ มาคราวนี้เราก็มา เนื้อเรื่องกันหน่อยนะครับโอเคกด M ขึ้นมาข้างล่างไม่มีที่ไปล่ะ เอาจริงดิ หลี เอาละ อ๋อมันมีทางไปทางลงตรงนี้ แพรรี่ เอ้ยแพรรี่แบบ คันไก่อุ้ย มาเลย โอ้ยมาแล้ววะ มาดิ เฮ้ยมาดิ ส่งคลื่นมาอุ้ยเอาเฮ้ย ส่ง เสียเลือดกับอะไร ซัดฟาดไปเลยน้อง เฮ้ย ไม่โดน เอ้ยสับไปต่อแล้วก็ สลายไปซะ โอ้750ว่ะโอเค ผมจะได้รู้ไงว่ามันเท่าไหร่ S Space ว่ะ S Space อุ้ย ข้างบนนั้นมีอะไรไม่มีอะไร ทางนี้ก็ไม่มีอะไรนะโอเคกดลง Space ปึ๊บ เอ้ย ส่งผมออกมาก่อน โอเค เฮ้ยใครอะ เชี่ย ศพว่ะ โอเค Report bad news ว่ะ มาแล้วเชียว เหมือนใครเอามาขังสักอย่างครับเพราะว่า เหมือนพวกปีศาจไหมเอามาขังเอาไว้ เพราะว่าดูจากพื้นที่แล้วก็มีไอ้นั่นขังไว้ครับ ทีนี้เราได้ใช้ teleport ของจริงครับ teleport ไป นี่ฮะ โอเค
这山中妖怪凶残异，唉，是我连累了他。姐姐莫要自责。唉。
พวกเขาหิวข้าวกันจน ไม่รอดนะครับไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห เรียบร้อยแมวครับแมวมากัดไปแล้ว มาซา มาซา ปีศาจ โอเค กลับไป report เอาวะ โอเค ข้างบนมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ สุดยอดจริงเฮ้ยมา เราไม่สามารถกดใช้อะไรได้เลยเฮ้ยเจ้ย เฮ้ยสลาย เฮ้ยโฉ สลาย อุ้ยอุ้ย คอมโบหลายอันเหลือเกินเรา สลายครับโอเค ไปต่อฮะ เฮ้ย มาไม่หยุดไม่หย่อนโอ้โห เราชาร์จหนึ่ง ชาร์จสอง สลายสลายโอเค อุ้ย โอเคสลายไปก่อนเดี๋ยว โชว์โอ้โห แหมหลายท่าเหลือเกิน หลายท่วงท่ากระบวนความเรากด M ขึ้นมาโอเคไม่มีอะไรนะฮะ นึกว่าจะมีอะไรแบบ โบ๊ะบ้าไม่มีนะโอเค หรือแบบโดดโดดปึ๊บโอ้ไม่มีนะฮะ โอเคเก็บมาเก็บของมาเลยโฟเจ้าโอ้ย มาละ หนึ่งสอง ไปใส่พวกบ้า อุ้ย โจะ หิวก่อนเลย โอเคกด M ขึ้นมาไปต่อเนื่องฮะไปต่อ เราต้อง ไปช่วย คนเมื่อกี้ที่โอ๊ยโอ๊ย what โหไอพวกนี้ก็ไม่บอกเลยนะว่ามันคือ อะไรอ่ะ โอ้โหกันไว้เลยเหรอ ไม่สามารถกาดหรือว่าแพรรี่ได้ด้วยนะครับ บางอย่างไม่สามารถกาดหรือแพรรี่ได้โอเคเราจะ จึงโอเคครบละทีนี้เรามีอะไรดอกมาเยอะไหม อันนี้อัพไปเลยเถอะ อย่างไงมันก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ อัพไปเลยให้มันเต็มเต็มเข้าไว้แล้วก็อัพตัวเองด้วยสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค โหเสียไป 9,000 เนาะมา ละ
他们往身上黑将。
มาละ ได้กลิ่นแปลกๆนะ เฮ้ย มันกดใช้ skill ไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย หนึ่งสองช่วย สลายไปก่อนหนึ่งเลยโอเค เฮ้ยโอ้โห โอ้ยสลายก่อนแป๊บนึงโอเค หนี เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเลือดเราไม่เต็ม วู้ เฮ้ยโช เดี๋ยวมันจะหันไปหันมาครับ ถ้าเกมนี้ ไม่มี ว้าวปุ๊บโอ้โว้โว้โว้หนึ่งสองเฮ้ยแดดนี้ก่อนตึ๊บ มาเราเดินหลบง่ายๆอย่างนี้เลย โอเค Riding รับเต็มๆครับน้อง เราออกมาไกลๆกันครับ โอเคกันไว้กันได้ไอ้พวกเกษตรไอ้พวกเศษโอ้ช่วย อึ๊บ เฮ้ยไอ้นี่เหมือนกันไม่ได้วะ ว้าวโห ฟาดลงไปน้อง โคตรชอบแบบ lightning แบบนี้เลย โอ้จ้ะไม่โดนครับน้อง ฟาดเข้าไป สลายไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยสลายครับโอเค ใช้ได้ครับคือว่า บอสไม่ได้ยากจนอย่างเกินไปนะครับถึงจะตีมั่วพอสมควร
如此更要快点追上。
ไอ้ดาบสายฟ้าเนี่ยเรา <laughs> จริงๆไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเอาเป็นว่า เราจะกลับไปเปลี่ยนใช้รุ่นพี่ไม่ใช่พี่ชายดีกว่านะครับ โอเคเลขหนึ่งเลขสองเลขสามโอ้ยรู้แล้วน้องอายรู้แล้ว โอเคครับ แต่เรากด M ขึ้นมาครับด้านล่างมีอะไรไหมฮะ ไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะมันกดลงแล้วก็กด Space Bar ไม่ได้ครับทุกคน โอเคเราไปกันต่อฮะ เหมือนเสียงมอนทางแถวๆนี้ เฮ้ย เอาวะ เจอละ
滚开！别，蠢货！
เจ๊หมอ เฮ้ย จับไปละ ชนด้วย ยิงด้วย เอา ไปยิงเฉย อืม สะบัดไป ปั๊บขึ้นมาแล้วก็ลงอย่างนี้โอ้ยช่วยไว้เดี๋ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ใช้ก่อนใช้ก่อน สักตันก่อนโอเคกด เพื่อช่วยหน่อย brother จ๋า ช่วยหน่อยจ้ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ สลาย ปับปับ โชว์โอ้โห มอนเยอะๆนี่วุ่นวายมากเลยนะ แต่ว่าเราจะใช้แบบ อยู่เราใช้ไปเพิ่มอีกนิดนึงนะถือว่า700หาได้ง่ายพอสมควรอยู่หรอกนะ เราเมื่อกี้ผมก็ลืมว่ามันมี เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไร กับดัก กับดักกับดักอ๋อ โอ้ชัวร์อ่ะโอ้ เดินเพลินเดินเพลิน โอเค กด M ขึ้นมาไม่มีตรงนี้โดนหลอกเฮ้ย แน่ทำไมมันโดด2รอบติดไม่ได้วะ double jump น่ะเฮ้ย โอเค ปึ๊บ มีอะไรไหมฝั่งนี้ไม่มี ในนี้ไม่มีอะไร แม่ไม่แอบอะไรไว้เลยเว้ยทุกคน ถือว่าแอบน้อยมากนะ เรื่องปริศนาอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีเลยฮะ ก็ถือว่า ไม่เป็นไร นะครับมันจะไม่ท้าทายเท่าไหร่แต่ก็ รับได้ฮะถือว่าการโจมตีอะไรก็ถือว่ามันควรเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีมอนตายมีมอนตายมีมอนตาย ไปเลยฮะ เก็บเลย เฮ้ย ทำไม ทำไมทำอะไร ทำไม เฮ้ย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  what เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไง what อะไรวะแล้วเราก็ตีไม่ได้สงสัยมันให้เรา กันเหรอแบบ เฮ้ย อุ้ยขายวะ
这位
我在。
没快。
น่าจะเพื่อน น่าจะเพื่อนกู สลายสลาย เก็บก่อนพี่ เก็บวุฒิก่อนเผื่อคุยได้ โอเค ไม่ได้นะครับไป ชิบ โอ้ว้าวเวลอัพ กด K เพื่อการ กาดค้างจะลด damage หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค challenge เพิ่ม training เอาแย่แล้ว ไม่มีให้ซื้อวะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาลุยบอสดีกว่าเอาว่าคราวนี้โอ๊ย ลืมดู หมดละ ทำไมมันไม่มีซื้อวะ ตัว แปลกนะเอ้ยมาละ แต่วะ โอ้ ปราดขึ้นเนี่ย ปราดขึ้นเลยอย่างเดียวเรา วับวับ ลงปาดขึ้นแล้วก็เฮ้ยตีลงไม่ได้ครับ เต็มหน้าไม่พอ <laughs> ใช่ไหม ดูนะ1 2 3ได้อยู่ว่ะได้อยู่ได้อยู่ <laughs> แต่มันข้อเสีย stamina เลยต้อง stamina มันต้องเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันมี2ทางว่ะ ขึ้นข้างบนเลย ใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะ แม่งเข้าที่เดิมกันนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่มันบราฟโต เฮ้ย เฮ้ยตีไม่ได้ สลาย2พี่ช่วยด้วย โอเค โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย ตันกันหน่อย โอเค เอา stamina กลับมา โอ้โห พี่มาหนูจัดการเองโหพี่แม่ง ตีตัวติดโล่ไม่ได้ไงวะโอ้ย โอเค ทางลงไปข้างล่างทางนี้นะ ไหนดูดิ โอ้ โอเคมีที่ซื้อแล้ว อุ้ย800เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ยิ่งไกลยิ่งเยอะป่ะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราอยู่ไหนปะ อ๋ออยู่ใต้บ้านหลังนี้ครับผู้ชม นี่ลงมาเลย โอเค นี่ทำไมอันนั้นมาก็ The door lock คือล็อกแล้วไงกูสับทิ้งไปเลยดิไปโถเอ้ย ทำไมต้องไปเก็บ กุญแจใช่ไหมทุกคน ไหนดูดิโหเป็นน้ำเลยฮะ น่ากลัวยิ่งนะ มาแล้ว โอเคพวกนี้ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปึ๊บ โอ้ชุยหูยโอ้โหย สลายโอ้ยชุย ไม่ได้นั้นเลยไม่ได้เคาน์เตอร์เลยทุกคน อุ้ย teleport ได้ไหมดูดิ teleport มาไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย อันนี้ไว้ก่อนแล้วก็ซื้อเพิ่ม โอ้โหยิ่งซื้อยิ่งแพง แม่งเอ้ยกดเข้า training ผิด เวรจริงแท้ แล้วมันค้างนานด้วย อ้าว โอเคโอเค บักนิดหน่อย โอเคมีแต่ ชวนให้ level up อยู่นั่นแหละ เฮ้ยหมอนมา เฮ้ย ตัวใหญ่เลย มา stun โอ้โห มาพี่จ๋าช่วยหน่อย เฮ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเฮ้ยแดดเฮ้ยโอ้ยโดนดึงอะไรก็ไม่รู้ แดดเชื้อล่ะ โอ้โหไม่ออกมาจากตรงนั้นเลยว่ะพี่ช่วยด้วยนะ ช่วยหน่อย อุ้ยโอ้ย โอ้ยโดนยับเลยกู ได้ Water Dragon มานะครับผม Water Dragon ได้เพิ่มเข้าไปในส่วนของเจ้าแล้ว Skill Water Diamond Equip ที่เลข3แล้วก็มีอัพอะไรไหม เดี๋ยวนึงนะ Equip มาเสร็จแล้วทีนี้ เนี่ยมี ability เพิ่มเติมอัพได้อยู่แต่ว่ามันต้องใช้นี่โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตดู ability ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น warp โดได้ด้วยนะฮะ โอ้ ได้จากการหลบเหรอ เฮ้ยแปลกมาก ว้าว โอ้ ก็น่าสนใจดีนะ ครับพอประมาณแล้วกันนะ มีฮิวด้วยว่ะ อันนี้น่าสนใจว่ะแต่ว่าขาด2งั้นไว้ก่อนนะครับ โอเค พอไหมผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะ เข้าไปใน skill โอเคพอดีว่ะ คือมันเป็นฮิวอ่ะทุกคน น่าสนใจมากเลยนะครับ กด U ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เลือดไม่มี เอ้ยไม่ใช่ของไม่พอโอ้ อ๋อมันกลับมาแล้วครับทุกคน เรากลับมาแล้วโอเคโอเคโอเค I know ละ ไอ้ที่เราเคยพูดกันว่าเมื่อไหร่มันจะข้างบนได้วะ โอเคคราวนี้เราก็หาที่กลับอ่ะ หาที่ warp สักอันหนึ่งก็พอแล้วฮะ เฮ้ยที่ warp เราหายากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เข้าหลายต่อกันเหลือเกิน โอเคมี challenge เพิ่มขึ้นมา เกี่ยวกับไอ้นี่นะ Water Dragon เราลอง skill ใหม่ Water Dragon กันเลยดีกว่านะ แล้วก็จบ part กันไป โอเค มาแล้วพี่ หนูมาแล้วค่ะ โอเคมาแล้วค่ะ กด warp เพื่อตี กด warp เพื่อตี กด U โอเครู้แล้ว ปุ๊บโยน เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมกด U ไม่ได้ทุกคน ไหนโดนตีแล้วก็กด U โอ้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ กด I แทนว่ะอะไรวะ อ๋อกด I ออกไปแล้วก็ U ครับ ซูม เดี๋ยวผมดูก่อนนะมันใช้ ไม่ใช้ว่ะทุกคน แถมยิงก็ไม่โดน damage อะไรด้วยนะ โอ้อะไรอ่ะทำไมมันโหดจังวะ โอเค มันดูกวาดวงกว้างดีนะครับ warp ปึ๊บปึ๊บ ยิง warp ยิง warp ปืด โอเคหุย โหดจัดเลยว่ะ โอเคนี่ก็แค่บอสนะครับ อัพตัวเองเป็นนิดนึง โอเคน่าจะหมดแล้ว โอ้เว้ยโอ้ชอบชอบ โอ้โห ability ใหม่ โคตรเท่เลยว่ะ เราทำ skip ไป ไปไหนอะ secret ข้างล่างใช่ไหม ที่ ขึ้นมา โอเค นี่ไง ต้องเป็น ที่นี้แหละเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอีกรอบนึงนะครับ อีกสักนิดนึงเนาะ ลืมไปว่ะ ข้างล่างมันติด กุญแจอยู่ ต้องไปข้างบน โอ้ย เอ้ยหยุดนะเว้ยเฮ้ย ได้บวกเปล่าบวกครับทุกคน มาละ skill ยิงไป วาร์ปมาเฮ้ยโอ้ช่วยเหรอ ยิงไป ไม่รู้แล้วสิอ้าวเฮ้ยยิงไปเอ้ยไม่รู้แล้วสิยิงไปลืมไปว่ามันไม่มีโอ้ย โอ้โห โห เอาว่า อึ๊บแดดก่อนแดดก่อนเดี๋ยว รอ stamina ก่อนรอ stamina ก่อนนะฮะ โอ้ย ตีขึ้นตีลงแล้วก็สับปึ้งกัน1 2สับกันโอ้โห โอ้ย โอ้โหโดนหนืดด้วย โอ้ย โอ้ยยิงอึ๊บเอ้ย โหเดี๋ยว เปลี่ยน ไม่ไหวลูกพี่มาช่วยด้วย โอเค มาละ โอ้โห อึ๊บเดี๋ยว โอ้ อุ๊ยอะไรก็ไม่รู้ แปลก แดดหนีก่อน เฮ้ยโอ้โห โอ้สตาร์ทเรียบร้อยกูแตก โอ้โหไม่ก็ไม่เราต้องไม่ตายอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ผมเรียกลูกพี่ออกมาเลย โอ้โหโหอันนี้ไม่ได้ โอ้ โอ้โห ไม่ได้จริง ปราด มับแดดโชโชโช ปรัก โบเข้าไปหนึ่งที โอเค โอ้มาโดดมาหนึ่ง ปับปับปึ๊บ ปาดเข้าไปโอเคมันแดดมาหนึ่งสอง ปาดโอ้ยเดี๋ยว เว้ยโดนเต็มเต็ม อุ๊ยชู โอ้ผมก็ลืม ไม่ไหวละเฮ้ยพี่หายแป๊บหนึ่งนะพี่หายว่ะ โอ้ เรียกพี่ออกมาไม่ได้ด้วยตอนนี้ เดี๋ยวเราตี3รอบไปก่อนนะ โอ้โห ไป สองสามปับปับ โอ้โหเต็มเต็ม เรียกพี่ออกมาไม่ได้ด้วยตอนนี้ ฮิวก็ไม่ได้ฮิว กูดาวอยู่ โอ้ยโดนเต็ม แดดมาปับปับ ไปละพี่ก็ได้ละ โอเค 99% ละ โอ้ มา โอ้ พี่จ๋า พี่จ๋า <laughs> สลาย โอ้โหแล้ว อันนี้มารัวๆเลย อันว่าอันเมื่อกี้มันวาร์ปได้ก็จริงแต่ว่ามันหายมันวนหายากนะครับเอาเป็นว่า เราปิดไปเลย <laughs> โอเค เฮ้ยโอ้โหมึงก็เอาไปอีกไม่ยอมตายด้วยเอา เหลือเกินจริงๆนะ โอเค เรา อยู่ใน challenge โอ้โหฟู อ๋อคือเราซื้ออันเดียวก็ได้นี่หว่าหมายถึงว่าซื้อครั้งเดียวมันก็เติมเต็มอะทุกคนประมาณนั้นนะ มีบอส2ตัวเลยไม่ฆ่าแล้วก็ skill ใหม่ นะครับ เดี๋ยว skill ใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราลองใน part หน้าแล้วกันนะครับ ไป